<laughs> คนมันจริงๆนะผมก็รู้สึกสมเพชนะ ไม่เป็นไรฮะอย่าไปว่าเลยครับใครจะมาแขวะมาเหน็บผมก็นะครับ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินดีกว่านะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บโรคมะเร็งอะไรที่มันเป็นอยู่ให้หายดีกว่าผมว่าเวรกรรมมีจริงผมคิดว่าผมไม่ได้สร้างบาปสร้างกรรมไม่ได้สร้างความชั่วอะไรกับเขาก็ขอให้ผมรอดพ้นจากโรคโรคมะเร็งดีกว่านะครับมานะครับ นะฮะอย่าไปใจอคติคิดอิจฉาเขาเลยนะครับมา ผมคิดอย่างนั้นนะครับอย่าไปพูดถึงดีกว่านะครับ อย่าไปพูดถึงดีกว่านะฮะมาทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน นะครับ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน ถ้ากล้าจริงต่อหน้าด่าเลยวัดเด็ก กล้าจริงต่อหน้าด่าสิ จะดูว่าหงายท้องไหม อ่ากล้าจริงด่าเลยเจอเรวัตเนี่ยด่าเลยนะครับแล้วจะดูว่าหงายท้องตรงนั้นไหมกลางงานไหม นะครับกลางงานไหมนะฮะ ไม่รู้ ตั้งแต่เกิดมายันปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีใครมาด่าผม ยังไม่มี ไม่ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับบัญชานะครับ ไม่มี นะครับ ไม่มีรอดไปแม้แต่รายเดียว นะครับด่าได้แต่ไม่รอด นะครับ ด่าได้แต่ไม่รอด แล้วผมเป็นคนตัดสินใจเร็วเดี๋ยวนั้นตรงนั้น เดี๋ยวนั้นตรงนั้นแล้วไม่ใช่โง่เป็นควายมีวิธีแก้ตัว ต่อสู้คดีในศาลเอาตัวรอดมาได้ก็ไม่ติดคุก ถึงแก่มานั่งเห่านี่ไงนะครับ <laughs> เออ ไอเหน็บซ้ายเหน็บขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอคนที่ไป ผมไม่พูดดีกว่านะเพราะนั้นเนี่ยอย่าถาม อย่าถามเลยนะครับ ผมก็ โทรไปด่าผมก็โทรด่านะไอ้คนที่ บางคนก็ พูดแขวะก็มีครับพูดแขวะว่าผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปวิสามัญคน นะครับ เฮ้ย ถ้ามันไม่ยิงกูแล้วกูจะไปยิงมันทำเหี้ยอะไร แล้วกูไม่ได้สั่งอย่างมึงเนี่ยไอ้เหี้ยนั่งแอคอยู่ในห้องแอร์สั่งเอาปากไปพอเด็กทำงานสำเร็จถึงจะทำไปดูที่เกิดเหตุโชว์ออกข่าว เออกูลงไปเอง บุกเองยิงเองบุกเข้าไปคนแรก นะ เหลือแต่ยิงปากมึงเท่านั้นแหละ ข้าวหลามมึงก็มีกูก็มีมันอยู่ที่ใครจะไวกว่ากันใครจะแม่นกว่ากัน นะครับ มา เดี่ยวหักลำใช้นี่หนูไปใช้ใบคานก็ดีนะ ใช้ใบคานก็ดี นะครับมันดีทั้งนั้นแหละครับเดี่ยวหักลำไอเดี่ยวหักลำลูกซองเดี่ยวหักลำข้าวหลามเนี่ย ถือว่าดีที่สุด เบาที่สุดคุณจะเป็นระพินไพวันเป็นพานโกะอะไรก็ช่างถ้าเข้าป่านะเดี่ยวหักลำ ดีกว่าลูกซองห้านัด เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโอ้โหแม่นหนักเวลาเดินข้ามเขาเดินวันสองวันวันที่สองนี่อยากจะทิ้งปืนแล้วนะครับ อยากจะทิ้งปืนแล้ว ผมโทรไปด่าเลยครับไอ้ที่แขวะๆผมออกนะครับผมหาเบอร์ได้ผมก็โทรไปด่าเลย นะครับโทรไปด่าเลย โทรไปนี่ถือว่า อย่างน้อยนะดีกว่าต้องไปหามึงด้วยตัวเองนะ นะครับ ดีกว่าต้องไปหามึงด้วยตัวเองนะ เพราะนั้นทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับ ผมพูดอยู่เสมอทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน ยังไม่ได้ทำเลยทำไม่เป็นไอ้ปุ้ยมันก็ไม่มาฮะไอ้ไอ้ปุ้ยมันก็ไม่มาจะทำช่อง
สำรอง
ฮะ
ช่องสำรอง
ช่องสำรองยังทำไม่เป็นฮะไอ้ช่องนี้ยังพอไปได้อยู่กันนั่น
อยากกิน
ผมมีความตั้งใจครับใครที่มันรังแกชาวบ้าน จากใจจริงนะผมไม่เอาไว้ ผมไม่เอาไว้เตือนได้ผมเตือน นะครับเตือนได้ผมเตือน นะครับ เตือนได้ผมเตือน แม้แต่ทุกวันนี้ผมเกษียณอายุมาแล้วเนี่ย ผมมองว่าโอ้โหไอ้นี่ไม่ไหวเลย รังแกชาวบ้านเขาเหลือเกินเลย ก่อเหตุซ้ำซากเหลือเกินเลยผมไม่ต้องไปทำเองฮะ ผมก็ยังมีเพื่อนลูกน้องเพื่อนร่วมงานลูกๆหลานๆเนี่ยให้ไปดำเนินการในกรอบของกฎหมาย นะครับ ในกรอบของกฎหมาย นะครับ
เธอจำไม่ได้
พวกอาชญากรอาชีพ เนี่ยยังไม่ได้ดูข่าวเลยครับพ่อพาลูกไปซ้อมยิงปืน ผมไม่เครียด <laughs> ผมไม่เครียดแล้วครับ ไอ้พวกที่ อิจฉาเขาเนี่ยมันจะเครียดมากกว่าผม ผมโมโหก็แป๊บเดียว เดี๋ยวนะ มันจะชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยมันให้ต่อไอ้นี่อีกอะ
ไป นี่ ไปเลย โอเค รู้อย่างนี้ ดูมันไม่ดีอะไร ยายกับ
ไอ้ที่เขาพูดเนี่ย ผมก็ ไม่ได้คิดว่าเขาหมายถึงผมนะ ที่บอกว่า ไปพูดแล้วก็มัน คือมันมีตำรวจออกมาพูดหลายคนนะมี ท่านแต้มก็มีท่านวิสุทธิ์วานิชบุตรท่านวินัย ท่าน อะไรท่านแมว นะฮะ แต่ท่านถามมาผมก็ไม่ได้ไปดูนะไม่ได้ไปดูนะครับว่าเขาหมายถึงใครนะครับ ถ้าหมายถึงผมก็ให้ระบุตัวมาเลยนะครับจะได้ด่ากลับให้สะใจเลย <laughs> ผมไม่ใส่ใจฮะมาเนี่ยนะครับ คือหนึ่งนี่ แม่ไม่อยากพูดถ้าผมพูดแล้วแม่นจะพังนะ ถ้าผมพูดจะพังนะ นะครับ ถ้าผมพูดจะพังนะ ผมเห็นแก่คนตายนะ เห็นว่าเขาตายไปแล้วอโหสิกรรมกันนะผมพูดแล้วจะพังนะ นะครับ ผมเอาความจริงมาพูดแล้วมันจะพังนะครับ
มันมีอะไร เปิดวง เปิดวง
เดี๋ยวนะครับอ่าน